สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Yanisa Weerawattana รหัสนักศึกษา สองสี่หนึ่งสามหนึ่งสองศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับระบบจัดการพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ โดยการนำเสนอครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชา Web Design and Development นะคะ ลำดับแรกจะขอแนะนำส่วนของ Back End หรือว่าหลังบ้านก่อนนะคะ แต่จะเข้าส่วนของหลังบ้านได้จำเป็นต้องผ่านการล็อกอินก่อน รหัสผ่านอีเมลและเลเวลจำเป็นต้องถูกทั้งหมดนะคะ ไม่งั้นก็จะเข้าไม่ได้ อันนี้ตัวอย่างอีเมลถูกแต่รหัสผ่านผิด ก็จะเด้ง Sweet Alert แต่ถ้าอีเมลถูกถูกบันทึกเอาไว้แล้ว แล้วก็รหัสผ่านก็ถูก แต่ว่าเลเวลไม่ถูก ก็จะไม่เด้งอะไรแล้วก็กลับมาหน้าล็อกอินแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ แล้วถ้าอีเมลกับรหัสผ่านถูกต้องนะคะ ก็จะเด้งเข้ามาในหน้าแดชบอร์ด โดยแดชบอร์ดเนี่ยจะแสดงจำนวนผู้เข้าชม จำนวนปลาที่บันทึกลงในข้อมูลของพิพิธภัณฑ์ จำนวนบุคลากร แล้วก็จำนวนกิจกรรม ในส่วนของจำนวนผู้ชมนะคะ หนูเอามาจากตาราง ที บี แอล underscore counter ของอาจารย์นะคะ เพราะว่าข้อมูลเยอะๆ แล้วทำ line chart สวยดี หนูก็เลยเอามาทำค่ะ โดยจำนวนการเยี่ยมชมเว็บไซต์เนี่ยจะมีการแยกตามวัน ตามเดือน แล้วก็ตามปีนะคะ ส่วนของ slice bar จะมี สี่ อย่างให้เราต้องจัดการก็คือจัดการบุคลากร จัดการกับสัตว์น้ำ จัดการกับกิจกรรม แล้วก็จัดการกับข่าวสาร เรามาเริ่มจัดการบุคลากรกันก่อนเลยนะคะ เราจะลองใช้อีเมลซ้ำ เพิ่มข้อมูล User ซ้ำถูกใช้ไปแล้วกรุณาใช้ username อื่น กรณีที่อีเมลไม่ซ้ำ ถ้าเราเลือกเป็น researcher ก็จะเข้าเว็บไซต์ได้ แต่ถ้าเลือกเป็น admin ก็จะเข้าเว็บไซต์ไม่ได้นะคะ เพิ่มข้อมูลสำเร็จ เรียบร้อย เราลองล็อกอินด้วยเมลใหม่ที่เราเพิ่งทำกันนะคะ เข้าได้ ทีนี้เรามาลองแก้ไขข้อมูล แก้ไขข้อมูล user ที่มีแล้ว user นี้ถูกใช้ไปแล้วกรุณาใช้ user อื่น เขาก็จะไม่ให้เราเปลี่ยน แต่ถ้าเป็น user ที่ยังไม่มี เพิ่มหนึ่งวิชื่อ สอง สอง researcher แก้ไขข้อมูลสำเร็จ ปึ๊บ ลองเข้าดู เออออกจากระบบ วางหนึ่ง เข้าได้ แล้วลองแก้ไขรหัสข้อมูลดูนะคะ เป็นหนึ่ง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  แก้ไขรหัสผ่านสำเร็จ ล็อกอินออก ล็อกอินเข้า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เข้าได้ แล้วถ้ารหัสผ่านไม่เหมือนกัน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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  รหัสผ่านไม่ตรงกัน ก็จะไม่บันทึกให้นะคะ กดยกเลิกก็จะกลับหน้าเดิม แล้วก็ลองลบ ลบข้อมูลสำเร็จ ทีนี้ข้อมูลก็จะหายไป ไม่สามารถเข้ามาล็อกอินได้อีก ต่อมาระบบเพิ่มลบทะเบียนสัตว์น้ำ สถานะปกติก็คือปลาที่ไม่ได้เป็นอะไร ป่วยก็คือปลาที่ต้องการคุณหมอ ส่วนติดตามอาการก็คือปลาที่ได้คุณหมอแล้ว แต่ว่ารอติดตามอาการ ไอ ดี แล้วก็ลองรูปภาพสัตว์น้ำที่ไม่ใช่ไฟล์ภาพ ลองเพิ่มดู คุณอัปโหลดไฟล์ไม่ถูกต้อง แล้วก็จะเด้งหน้ากลับมาหน้าเดิม โดยที่ไม่ได้บันทึกเอาไว้นะคะ และถ้าลองรูปภาพรูปภาพปกติ จะเป็นแบบนี้ เพิ่ม เพิ่มข้อมูลสำเร็จ รูปภาพก็จะโผล่ขึ้นมา เพิ่ม แก้ไข แก้ไขชื่อเป็นสอง รูปภาพที่ไม่ใช่ไฟล์รูป บันทึก ประเภทไฟล์ไม่ถูกต้อง เด้งออกมา แก้ไข รูปภาพที่เป็นรูปภาพปกติ เอาบันทึก เรียบร้อย ถูกแก้ไขรูปภาพเรียบร้อยค่ะ เพิ่ม แล้วก็ระบบลบ เรียบร้อย สัตว์น้ำเราลองเพิ่มภาพที่มันโดดเด่น อย่าง สีแดง ขวดยา เพิ่ม ปึ๊บ เราก็จะมาดูหน้า front end อยู่ในข้อมูลสัตว์น้ำ fish refresh นี่ขวดยาสีแดงที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้ก็จะโผล่ขึ้นมานะคะ ทีนี้การจำนวนการเข้าชมเนี่ย จะเลขจะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อเรากดเราหรือ user กดลิงก์นะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง อ่ะ การเข้าชมก็จะกลายเป็นสามครั้งนะคะ ต่อมากิจกรรม เราจะมาเพิ่มกิจกรรม รูปภาพที่ไม่ใช่ไฟล์รูปเปิด เพิ่ม ถูกต้อง ก็จะไม่ถูกบันทึกลงไปนะคะ ส่วนกิจกรรมที่รูปภาพถูกต้อง เพิ่มข้อมูลสำเร็จ นี่ เรียบร้อย เพิ่ม แก้ไข ลองแก้ไขชื่อ อ่ะ ชื่อเปลี่ยนเป็นสอง ลองแก้ไขรูปภาพ แก้ไขข้อมูลสำเร็จ เรียบร้อย ทีนี้ก็ต้องข้อมูลที่เราเพิ่มก็ต้องโผล่มาใน front end นะคะ อันนี้คือข้อมูลกิจกรรม นี่ อันนี้คือที่เราเพิ่มมา หัวข้อ แล้วก็วันที่ วันที่นี้ for loop มาจาก date create นะคะ รูปก็จะหายไปแล้วนะคะ เพิ่ม แก้ไข ลบ เรียบร้อย ต่อมาเรื่องข่าวสาร เพิ่มข่าวสาร แล้วก็เพิ่มไฟล์ภาพ รูปน้ำแดง เพิ่มข้อมูล เข้าตารางเรียบร้อย แล้วก็มาลอง refresh ก็จะไม่เห็นในหัวข้อข่าวสารนะคะ เพราะว่าข่าวสารเนี่ย order ตาราง แล้วก็และ order by เอ เอส ซี ก็คือ นี่ตาม ไอ ดี ถ้า ไอ ดี น้อยก็จะโชว์ก่อน ไอ ดี มากก็จะยังไม่โชว์ ถามว่าตารางข่าวสารทำอย่างนี้ทำไม ก็เพราะว่ามันมีบางข่าวสารที่เราไม่อยากจะให้ข่าวใหม่ๆกลบทับไป เช่น การแนะนำการเยี่ยมชมเนี่ย มันควรเป็นข่าวสารเรื่องแรกที่ผู้ชมเห็น เพราะว่าการที่ user จะมาชมเราเนี่ย เขาอาจจะวางแผนจะมาพิพิธภัณฑ์เรา หรือเขาอาจจะมาดูข้อมูลของพิพิธภัณฑ์เรา ว่าถ้าอยากมาเนี่ยต้องทำยังไง เราก็จะมีแนะนำการเยี่ยมชมไปนะคะ ไม่อยากให้ข่าวใหม่ๆมากลบตัวนี้ ก็เลยใช้ order by ตารางแล้วก็ เอ เอส ซี ค่ะ อย่างประกาศการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ถ้ามีข้อมูลใหม่ๆเข้ามา แล้วประกาศยังไม่สิ้นสุด คนที่มาอาจจะมาเกอร์ได้ ก็เลยอยากจะให้ order สิ่งข้อมูลที่สำคัญเอาไว้ข้างบน ส่วนข้อมูลที่อาจจะลบได้ หรือเปลี่ยนได้ ก็สามารถกดลบตรงนี้ปึ๊บ เรียบร้อย มัน limit ที่ ห้า น้ำแดงของเราก็จะขึ้นมาแทนข่าวอื่น ก็จะประมาณนี้ในส่วนของ back end นะคะ ก็จะมี navbar หน้าแรกก็จะเป็น dashboard หน้ากิจกรรมก็จะเชื่อมกับตารางกิจกรรม มีปิด navbar แล้วก็ footer อันนี้เป็น dummy นะคะ กดไปก็โผล่ index เหมือนเดิม นี่ ทุกอันเลย ถ้าอยากจะใช้ในอนาคตก็เข้าไปในส่วนของ footer แล้วก็เข้าไปเปลี่ยนลิงก์ใน tag A ได้ค่ะ ต่อมาก็ออกจากระบบกัน กลับเข้าไปไม่ได้ เป็นการป้องกันการกลับเข้าไปนะคะ อืม front end กันค่ะ ในส่วนของ front end เนี่ย navbar ก็จะอันนี้ ปุ่มคลิก index home ก็คลิก index ส่วนปุ่ม new ก็จะเป็นข่าวสาร กิจกรรมก็จะเด้งมาหน้ากิจกรรม แล้วก็ปลาก็จะเด้งมาหน้า content ปลา แล้วก็ contact ตรงนี้ก็จะใส่ข้อมูลติดต่อเอาไว้ แล้วก็อันนี้ก็เป็น dummy เหมือนกัน กดไม่ได้ ลิงก์ home ก็จะกลับไปที่ index ส่วน login admin เปิดแท็กใหม่ ก็จะกลับมาที่ login admin นะคะ ที่ใส่ login admin เล็กๆ ก็เพราะว่า admin ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายที่เราจะต้องการให้เข้ามาในหน้า index นะคะ ถ้าพวกเขาอยากเข้ามาเขาก็ search ลิงก์ได้เลย เหมือนที่เราทำกันตอนแรก จะสังเกตได้ว่าข้อมูล content จะอยู่หน้าเดียวกันหมดเลย มาดูส่วนค้นหา ถ้าค้นหาถูกต้องก่อนนะคะ นี่คำแนะนำในการเยี่ยมชม ที่จริงก็กดตรงนั้นได้เลย แล้วก็จะเจอนะคะ กดเข้าไปคำแนะนำการเยี่ยมชม ถ้าเอาคำที่ไม่มีฮอนกฮูก search หามาแล้วนะคะ ไม่มีฮอนกฮูกก็จะไม่พบรายการแสดงขึ้นอย่างนี้ ทีนี้เราไปดู detail ในส่วนของ detail นะคะ ก็จะ for loop เนื้อหา มีรูป มีชื่อหัวข้อเรื่อง มี date create แล้วก็มี detail วางไว้นะคะ ทุก content เลย ทั้งข่าวสาร ทั้งกิจกรรม แล้วก็ข้อมูลปลา ทุก content เลยก็จะเหมือนกันนะคะ ส่วน sidebar ตรงนี้เป็นรูปภาพเฉยๆ ไม่ได้ลิงก์ไปไหนค่ะ ด้านท้ายอันนี้เป็นเครดิตของ template นี้นะคะ ถ้าเปิดมาในไฟล์ก็จะเครดิต template ถ้าดาวน์โหลดมาใหม่เครดิต template อาจจะเขียนว่า read me นี่ template เดิมค่ะเรามาจากอันนี้อ๋อลืมบอกเรื่อง สมมติถ้าเรากดประกาศปรากฏภาพวาด ข้างบนก็จะเปลี่ยนชื่อไปด้วยค่ะ เป็นประกาศปรากฏภาพวาด หรือถ้าไปในกิจกรรม พิพิธภัณฑ์สุขวัย พิพิธภัณฑ์น้ำสุขวัย ในฉลามหัวค้อนก็เป็นฉลามหัวค้อนค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของการใช้งานจากแพลตฟอร์มต่างๆ อันนี้เดสก์ท็อปนะคะ อันนี้ iPhone แล้วก็ iPad Air เรียบร้อยค่ะ น่าจะมีประมาณนี้ ดิฉันก็ขอจบการรายงานเอาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากนะคะ